เราจะสั่งลูกใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้นะครับ ไปกินที่บ้านกันด้วย
100 กิโล
พี่นุคุงได้กินเร็วกว่าพี่เติ้ลนะครับพี่เติ้ลนี่กินช้ามากเลยนะครับพี่นุคุงกินที่หนึ่งนะครับนี่นะฮะทุกคนคือใหญ่มากประมาณโลครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อเนี่ย
บอกโลครึ่งเขาบอกเกือบ2 โล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุคุง Channel นะฮะวันนี้เราจะมาเดินเที่ยวตลาดสามชุกกันนะครับ ก็มีพี่นุคุงนะครับกับพี่โยโย่ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่พวกเราเนี่ยได้มาเที่ยวตลาดสามชุก ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่สะพานนะครับ เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำปิงเอ้ยแม่น้ำอะไรวะ นี่นะทุกคน
ถือได้ลูกกันได้นะคะ ลูกใหญ่ถือได้นะคะไม่ห่วงนะถือได้จ้ะ
นี่นะฮะทุกคน คือที่ตลาดสามชุกเนี่ยมีลูกชิ้นนะครับ เป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน นี่ไม้อันนี้เท่าไหร่อะครับ
ไม้ละ34ไม้100ค่ะ
4 ไม้ 100ใช่ไหมครับ
แล้วก็มี20 3ไม้50มี10 บาทจ้าชิมได้นะคะชิมฟรีค่ะ สีขาวเนื้อหมูค่ะสีเข้มเป็นเอ็นชิมผสมได้3รสค่ะ 20 บาทกันเลยค่ะเข้ามาชิมกันก่อนได้เลย เป็นเนื้อหมูนะคะ
ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ที่ร้านนะครับอิสลานะครับ ลูกชิ้นบิ๊กก็เป็นร้านเดียวกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมากินกันนะครับ ทุกคน นี่นะฮะอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พี่นุคุงสั่งมานะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลูกชิ้นต้มยำนะครับ ส่วนพี่เติ้ลก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำใสนะครับ ส่วนของพี่โยนี่น่าจะเป็นผัดไทยนะครับ บะหมี่ อ๋อบะหมี่ครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นปิ้งด้วยนะครับ แต่ที่ร้านเนี่ยจะมีลูกชิ้นแบบว่าบิ๊กบิ๊กด้วยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของร้านอ่ะจะเป็นลูกชิ้นยักษ์
ของที่นี่
ของที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะสั่งลูกใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้นะครับ ไปกินที่บ้านกันด้วยเนาะใช่ปะของจังหวัดเลยใช่ไหม
ใหญ่สุด
ของจังหวัด
100 กิโล ลูกละโล
ลูกละโลไม่มี100 กิโลอ่ะหมูตัวหนึ่งแล้ว
มึงกินคนเดียวเลยนะกลับไปบ้าน
ได้กินคนเดียวก็ได้
ไม่หมดหรอ
ไม่ได้ มึงจะช่วยกินใช่ไหม ใช่ไหมเติ้ล
แฟนต้นเลย
พาไปร้านแฟนพี่เติ้ล
พาไปหรอพาไป
นี่นะฮะคือนอกจากที่นี่นะครับจะเป็นที่คุ้นเคยของพี่เติ้ลแล้วนะครับก็เป็นบ้านเมียเก่าพี่เติ้ลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา
เมียเยอะ
เนาะแบบมีไปทั่วเดี๋ยวเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชิมแบบไม่เติมเครื่องปรุงนะครับ
ที่ชะอำก็มีแกง น่าจะใช่
ฮะ แคบหมู
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ คิดดูดิกี่ตำบลละที่อ่ะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับไม่ต้องปรุงเลยนะฮะทุกคนคือรสชาติเนี่ยกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับ
ต้องปรุงนี่คืออะไรเขาไม่ได้ให้เครื่องปรุง
ฮะ ก็ไม่ต้องปรุงไง
อะไร
นี่
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มึงเหลียวช่วงที่หลงกันนะ คือตอนนั้นแหละ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับทุกคนพี่นุคุงได้กินเร็วกว่าพี่เติ้ลนะครับพี่เติ้ลกินช้ามากเลยนะครับพี่เติ้ลกินหมดทีหลังครับพี่นุคุงกินที่หนึ่งนะครับแล้วก็พี่โยเนี่ยกินหมดคนที่สองนะครับ
ไม่ได้กินที่หนึ่ง
คือเรากินแข่ง
มึงแข่งกันตั้งแต่เมื่อไหร่
คือเรากินแข่งขันกันนะครับทุกคน วันนี้พี่นุคุงได้ที่หนึ่งนะครับ สุดยอดนะครับ ก็ใครชนะใครแพ้เนี่ยต้องเลี้ยงคาราโอเกะไง
อ๋อ
มึงแพ้ไง
โอเคพี่ดิว
เนาะ
ดิว
ตอนนี้นะครับทุกคนหลังจากพี่นุคุงเนี่ยได้ชิมลูกชิ้นไปแล้วนะครับก็อร่อยมากแล้วเขาก็มีลูกชิ้นบิ๊กด้วยคือใหญ่มากแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ คือตอนนี้นะฮะทุกคนคือร้านเขาเนี่ยลูกค้าเยอะมาก แล้วก็ต้องรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่นุคุงจะสั่งไม้ใหญ่ที่สุดเลยไปกินที่บ้านกัน อันนี้ไม้เท่าไหร่นะ
ค่ะลูกนี้โลกว่าค่ะเกือบ2 โลลูกนี้100 เดียวค่ะ
อันนี้100ใช่ไหมครับอันนี้ 150ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลูกนี้ประมาณโลค่ะลูกนี้โลกว่าเกือบ2 โลค่ะ150จ้ะ
เกือบ2 โลหรือว่า2 โล
เกือบ2 โล
ก็คืออันนี้นะครับจะเป็นลูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในร้านเกือบ2 โล
ไม้ละ150ก็3ไม้ก็450ครับ
งั้นเอาไม้ออกได้ไหม ก็เขาบอกไม้ละ150นี่นะฮะทุกคนคือใหญ่มากประมาณโลครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อเนี่ย
ไม่ได้บอกโลครึ่งเขาบอกเกือบ2 โล
เดี๋ยวเราจะสั่งนะครับไม้นี้ไปเลยก็เอาไปกินกันที่บ้านนะครับแต่วันนี้จะดูว่ากินหมดหรือเปล่าไม้เนี่ย หนักอะคือถือมือเดียวนี่ปวดอะ โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อเลย อยู่ได้นานไหมครับ
แช่ตู้เย็นได้7 วันค่ะ
7 วันนะ
ใช่ค่ะ
ก็พี่เขาบอกว่าสามารถอยู่ได้ถึง7 วันนะครับแล้วก็ไปบ้านเนี่ยสามารถอุ่นได้นะคลิปนี้นะครับจะเป็นการซื้อนะครับแล้วพี่นุคุงเนี่ยจะถ่ายคลิปหนึ่งการกินหรือว่าทำ ASMR ให้ดูเลยนี่นะครับชื่อร้านอิสลาลูกชิ้นบิ๊กครับแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีไม้ใหญ่อย่างเดียวนะฮะทุกคนสำหรับคนที่อยากกินมันก็จะมีตั้งแต่ไม้เล็กนะครับแล้วก็ลองมาก็ไม้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มีตั้งแต่ไม้เล็กสุดเท่าไหร่นะครับ
10 บาทค่ะ
10 บาท
แล้วก็มี20 3 ไม้50
30 บาท 20 บาท อันนี้เท่าไหร่
มี 30 2 ไม้50ค่ะ
อันนี้2ไม้50 30 บาท แล้วก็อันนี้100แล้วก็150ใหญ่สุด นี่นะฮะทุกคน คือน้ำจิ้มเนี่ยเยอะมากเลย ได้ประมาณ6ถุงไปเดี๋ยวเราไปหาซื้อของอย่างอื่นนะครับ แล้วก็กลับกัน ส่วนพี่โยก็เดินดูสาวอย่างเดียวนะครับ ทุกคน ไม่ได้เลยนะครับ คนเนี้ย
อะไรอะครับ
ไม่เอาของฝากไปให้แฟนบ้างเหรอโย
อยู่ตัวคนเดียวครับ ทำสไตล์พี่เติ้ลครับ
เพื่อ
ไม่พกเงิน
อ๋อ ก็คือกินฟรี
ใช่ รอกินฟรีอย่างเดียว
<laughs> จริงๆก็อย่าไปเอาตามอย่างเขามากนะครับ
ทำไมอะพี่
เพราะว่านั้นพีเติ้ลเขาไม่มีตังค์จริงๆไง
อ๋อ ก็ผมอยากซ้อมไว้ไงซ้อมไว้
อ๋อ
เผื่ออนาคตไม่มีตังค์ไง
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันละ
แล้วคาราโอเกะอะ
เลี้ยงไปแล้ว
โอ้ก็ที่บอกพี่จะเลี้ยงน่ะ
เอาเมื่อกี้พี่แข่งกินก๋วยเตี๋ยวชนะ
โอ้พี่ชนะพี่เลี้ยงไง
สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบกดไลค์ ใครที่ใช่ก็กดหัวใจมาให้เยอะๆนะครับ แล้วพี่นุคุงเนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ